ครับ ผมโกโก้ chainatsound จากจังหวัดชัยนาทครับ ผู้เชี่ยวชาญเครื่องเสียงรถยนต์ Ground Zero วันนี้จะพามาฟัง tweeter มหัศจรรย์ มหัศจรรย์แห่ง tweeter ครับ รุ่นนี้นะครับฟังได้ทั้ง SQ ในรถเสียงดีมีเวทีเสียง ได้ทั้ง ISQL เสียงดีมีเวทีเสียงแล้วก็มันในรถ และนอกรถ ESQL External Sound Quality Loud คู่เดียว 3 ระบบ มหัศจรรย์แห่ง tweeter หล่อหูช้างใหญ่ทิศทางองศา สู่ chainatsound พร้อมลำโพง 8 นิ้ว เปิดหน้าลำโพง คันนี้คือรถ Ford นะครับ Ford Ranger Ford Ranger Ford Everest เดี๋ยวเรามีสูตรเลยในสูตรของเรา เปิดหน้าลำโพงนี่ช่วยเสียงกลางเปิดกว้าง เสียงกลอง เสียงนักร้องชัด เดี๋ยวมาฟังกันครับ ดนตรีครบฟังสนุกจริงๆ เปิดเพลงนะครับบลูทูธเข้า DSP ครับพี่ขอรหัสเลยครับ
23251
โอ้โหนี่ครับสดๆเลย มือถือของลูกค้า ไม่ต้องกลัวว่าเราอัดคลิปจะมีเสริมแต่งเสียงอะไรไหม ลูกค้าอยู่ด้วยเลย เป็นระบบใช้ DSP แทน pre นะครับ หน้าจอ DSP เป็นระบบดิจิตอล วัยรุ่นยุคใหม่ ต้อง DSP แทน pre ครับ อันนี้เดินทางไกลมาจากลาดกระบัง นะใครสนใจ อยากฟังคันนี้ติดต่อพี่ธรรมได้เลยครับ เสียงดีมีเวทีเสียงทั้งในรถและนอกรถ จาก tweeter มหัศจรรย์ มหัศจรรย์แห่ง tweeter Ground Zero สวัสดีครับ